สวัสดีครับ มาพบการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในช่วงบ่ายของวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสของฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเลขอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ในช่วง เจ็ด วันข้างหน้านะครับ วันที่ หนึ่งถึงหก มิถุนายนนะครับ ฝนฟ้าคะนองก็จะลดลงนะครับ อยู่ในช่วงร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ยังคงมีโอกาสของฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่งนะครับ ในส่วนของตัวเลขอุณหภูมินะครับ อยู่ในช่วง สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ในส่วนของอุณหภูมิสูงสุดนะครับ แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดนะครับ อยู่ในช่วง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ครับ ก็ในช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่ามีโอกาสของฝนตก ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับ ตลอดนะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสของฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ด้วยนะครับ ก็อยากจะฝากในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพ รวมถึงการระมัดระวังความเสียหายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับการรายงานในวันนี้ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ ติดตามต่อในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ